อ๋อ memory something
Stále.
เส้นทางอีกยาวไกล
ใครบอก
พ่อบอก
ตอนไหน
ตอนที่เขา
Oficiálna sezóna je od začiatku apríla do konca októbra. Ale to je len oficiálna, hej, sú splavy aj mimo sezónu.
เขาหินนะคะ
อืม
Čo to označuje číslo?
เขาต้องไปคนเดียวนะคะ ไปคนเดียว
Trošku.
เดี๋ยว
To zo spodu máme kamerové len.
เขาจะโต้คลื่นค่ะ นี่เขาโต้คลื่นเห็นปะ
ไม่ไปแล้วมั้งเขาไปแล้ว
ฮัลโหล
Suveníry.
จอร์บีเจ
Oddychujeme.
นี่เขามาแคมปิ้งตรงนี้ได้ด้วยเขามีบ้านพัก ให้พักได้นะคะ น้ำนะคะอยู่ข้างแม่น้ำ ข้างแม่น้ำ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามนะคะ มันก็จะเป็นบ้านทรงจั่วนะคะ เพราะว่ามันจะหิมะมันจะหล่นลงไปเลยนะคะ มันจะไม่เก็บหิมะไว้นะคะ หน้าหนาว ไปเพื่อนๆนี่จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ฝั่งนี้สวย
No a vráti sa k tomu, čo vie najlepšie.
นี่เขาก็จะเล่นนะคะ
Ale on hovorí, že on bude spievať iba keď mu vypiť dáte, tak neviem.
Máme len vodu, po tej sa blbo spieva.
Toľko palenky nikto nemal, že by som zaspieval.
น้ำไม่ได้ลึก
Ale dva vám držá.
มาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้ว